โอเค โอเค เจ็ดบล็อกเอ่อเดี๋ยวจะมาหาปริมาตรของวัตถุอันนี้ โดยจะทำแบบ สามดี ไปเลยเพราะว่ามันเร็ว ตอนแรกใช้คำสั่งบล็อก เราจะสร้างบล็อกกว้าง สองร้อย ยาว สองร้อย แล้วก็สูง สองร้อย ตามนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ่อ สองร้อย สองร้อย แล้วก็สูง สองร้อย เดี๋ยวก่อน สองร้อยเออเออเออโอเค สูง สองร้อยปึ๊บโอเค พอได้แบบนี้เราจะ fillet ข้างหลังก่อน fillet edge ข้างหลังเนาะ เพราะว่ามุมมัน เอ่อ มันเป็นส่วนโค้ง ยี่สิบ ใช่ไหม เรา fillet edge ตรงนี้ เลือก radius มา ยี่สิบ พิมพ์ปึ๊บ enter อ่ะ ได้ปั๊บ แล้วก็ต่อไปเราจะมา chamfer edge ก็พิมพ์คำสั่งเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ลืม enter อีกรอบ fillet ไป fillet ไป fillet edge อันนี้ radius ยี่สิบ enter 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 โอเค enter สามรอบ แล้วก็ chamfer edge อันนี้เลือกตรงนี้เอ่อปึ๊บ เอ่อ เลือก distance แล้วก็ อันแรกอ่ะมันจะเป็นความสูงลงมา นี่เราพิมพ์ สองร้อย ใช่ไหม อันแรกคือ สองร้อย ใช่ไหม ความสูงลงมาปึ๊บ อันที่สองอ่ะ คือเข้าไปจากฝั่งนี้ แต่ว่าเราต้องเข้า เราต้องพิมพ์ เก้าสิบ เพราะว่ามันห่างจาก สองร้อย ตรงเนี้ยเข้าไป เก้าสิบนึกออกปะอ่า โอเค เราพิมพ์ เก้าสิบปึ๊บ ปึ๊บ กด enter enter อ่ะ ทีนี้ เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะย้ายแกนมาตรงนี้ข้างหลัง เพราะว่าเราจะวาดไอ้วงกลม เอ้ย รูปวงกลมบวกกับเส้นอะเข้าไปเนาะ เอ่อ เหมือนเดิม U C S แล้วก็เลือก face อันนี้ accept โอเค อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็เราลากตรงนี้มา ลากมาจุดกึ่งกลาง หนึ่งร้อย เพื่อสร้างวงกลมตามรูป ตามรูปนี้เนาะ ตามรูปอุ้ยอุ้ยโอเค ตาม ตามรูปนี้นะน่าจะเห็นในนั้น แล้วก็รัศมี ห้าสิบ ห้าสิบ สิ โอเค แล้วก็เลือกที่ quadrant ตรงนี้ ลากมาลงมา หนึ่งร้อย enter ลากมา หนึ่งร้อย โอเธอโอเค แล้วก็ลากปิดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ region อย่าลืมปาดนี้ออกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราเราจะ region เพื่อสร้างนี้เนาะปึ๊บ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  enter แล้วก็เรา extrude ออกมาเพื่อเดี๋ยวเราจะ subtract enter ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ su subtract เลือกอันนี้ enter เลือกอันนี้ enter โอเค ได้เรียบร้อย แล้วก็ mass prop ได้เลย อ่ะ อันนี้เนาะพื้นที่ปึ๊บสามแปดสามหกหกสี่แปดไปดู ไปดูโจทย์สิสามแปดสามหกหกสี่แปดอ่ะสี่แปดสี่เก้าโอเค ตอบข้อ B ตามนี้ครับ